นอกจากเรื่องคลิปเสียงแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคประชาชนพร้อมกับสองอดีตสสของพรรคประชาชนนะคะก็คือคุณวรภพวิริวิริยะโรจน์แล้วก็คุณสุภโชติชัยสัตย์นะคะเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาค่ะเพื่อยื่นเอกสารทำเรื่องขอประกันตัวก่อนวันนัดในคดีที่บริษัทในกลุ่มของกอล์ฟเป็นโจทยื่นฟ้องทั้งสามเป็นจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมกับเรียกค่าเสียหายทางแพ่งคนละหนึ่งร้อยล้านบาทรวมทั้งหมดสามร้อยล้านบาทค่ะท่ามกลางกับกลุ่มแฟนคลับนะคะที่มารอให้กำลังใจคดีนี้ค่ะศาลนัดสอบคำให้การในคดีของคุณณัฐพงษ์ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เวลาเก้าโมงเช้านายสุภโชติเวลาบ่ายโมงวันเดียวกันค่ะและนายวรภพศาลนัดสอบคำให้การในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเวลาเก้านาฬิกา
ครับ
คุณเท้งณัฐพงษ์บอกนะคะว่าวันนี้มาดำเนินการเรื่องเอกสารการขอประกันตัวจากการที่ตัวเขากับนายสุภโชติและนายวรภพถูกบริษัทในกลุ่มของกอล์ฟฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งเป็นคนละคดีกันค่ะคุณเท้งเองเนี่ยโดนเรื่องการแถลงข่าวเรียกร้องปัญหาค่าไฟแพงเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนนายวรภพกับนายสุภโชคเป็นกรณีการอภิปรายในสภาซึ่งคดีนี้ค่ะศาลรับฟ้องแล้วจึงมาดำเนินการขอประกันตัวก็มั่นใจนะคะว่าตัวเขาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้งค่ะพร้อมกับบอกด้วยว่าไม่กังวลใจกับคดีนี้แยกกันกับเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งการเรียกร้องดำเนินการนโยบายของภาครัฐให้มีการปรับนโยบายในส่วนของโครงสร้างพลังงานและการรับซื้อพลังงานในประเทศก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ราคาค่าไฟมีความเป็นธรรมกับประชาชนทุกคนค่ะ ส่วนกรณีการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่พบปัญหาหลายอย่าง ก็ทำให้เข้าใจได้นะคะว่าพรรคประชาชนถูกกระทำมากกว่าพรรคอื่นๆตอนนี้พรรคค่ะก็เตรียมที่จะพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายถ้าหากว่ามีความจงใจและเจตนาในการกระทำที่ผิดพลาดก็พร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะก็มองนะคะว่าการเลือกตั้งล่วงหน้ากลายเป็นประชาชนทำทำอย่างพยายามอย่างเต็มที่แล้วในการรักษาสิทธิ์ของตัวเองทั้งที่กกตเนี่ยสามารถทำอะไรได้ดีกว่านี้พร้อมกับยอมรับว่ากังวลเรื่องบัตรแบบแบ่งเขตค่ะถ้าหากว่าส่งไปผิดเขตผิดหน่วยมันก็อาจจะเกิดปัญหาบัตรเขย่งได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทาง พรรคประชาชนเองเขาก็รอฟังคำตอบจากกกตเช่นกันค่ะ
เอ่อไม่กระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ได้ปรึกษากับทางทีมทนายว่าในเรื่องของเอ่อการฟ้องหมิ่นประมาทเป็นเอ่อไม่ใช่โทษร้ายแรงเป็นลหุโทษนะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบนะครับต่อคุณสมบัติการลงสมัครรับเลือกตั้งแต่อย่างใดครับก็เป็นเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับเพราะว่าเอ่อในเรื่องของบัตรแบบแบ่งเขตเนี่ยถ้าส่งไปผิดเขตผิดหน่วยนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาบัตรเขย่งได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราเองก็รอฟังคำตอบที่ชัดเจนจากกกตเช่นเดียวกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของปัญหาบัตรเขย่งที่อาจจะส่งไปผิดเขตผิดหน่วยเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ส่วนกรณีที่มีคลิปเสียงคล้ายนายศักดาออกมาระบุถึงการโยกย้ายข้าราชการในช่วงเลือกตั้งไว้หมดแล้วนะคะวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถึงกับถอนใจเลยค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะหันมาตอบว่ายังบอกว่าเป็นเสียงคล้ายอยู่ใช่ไหมแล้วก็หัวเราะก่อนที่จะบอกต่อว่าตัวคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอยากให้มีการตรวจสอบกันค่ะเมื่อมีการพูดถึงสิ่งเหล่านี้เป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นในกระบวนการตามปกติแล้วก็ไม่อยากให้มีสิ่งเหล่านี้ส่วนหน่วยงานที่ตรวจสอบจะเป็นใครคุณอภิสิทธิ์บอกว่าคงต้องดูถ้อยคำที่ออกมาในลักษณะนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าขัดกับกฎหมายเลือกตั้งหรือว่าขัดกับกฎหมายอื่นถ้ามีก็ต้องจัดการนะคะ ส่วนที่มีการปล่อยคลิปออกมาโจมตีกันหลายฝ่ายนะคะที่บอกว่าเวลามีการแข่งขันกันก็จะมีคนที่ใช้วิธีการแบบนี้แล้วก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ย้ำด้วยว่ายังไงก็ต้องเดินหน้าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปด้วยนะคะ